ถ้าพูดถึงตัวละครในอนิเมะเนี่ยนะครับสาวๆในเรื่องเนี่ยมันก็เป็นเหมือนกับความงดงามนะครับในอนิเมะเรื่องนั้นสาวๆที่ได้เห็นเมื่อไหร่ก็จะสร้างความสดใสให้กับเราเสมอครับแต่ว่าก็มีสาวๆอีกประเภทหนึ่งนะครับที่เรียกได้ว่าจริงๆเรียกได้ว่าสาวๆได้ไหมเพราะว่าไม่ใช่สาวครับเป็นสาวดุ้นนั่นเองคือสาวดุ้นเหล่านี้นะครับไม่ว่าภายในจิตใจของพวกเธอจะเป็นผู้หญิงหรือว่าเป็นผู้ชายก็ตามแต่ถ้าเกิดมองดูออกมาแล้วน่ารักเนี่ยคล้ายๆผู้หญิงแล้วก็คือหัวข้อวันนี้เนี่ยนะครับก็จะเป็น 7 ตัวละครสายกับดักครับสาวดุ้นสุดน่ารักจะมีตัวละครไหนจากเรื่องอะไรบ้างก็ไปรับชมกันเถอะนะเอาเรามาเริ่มที่คนแรกกันเลยดีกว่านะครับเป็นสาวดุ้นที่เราทุกคนต่างก็คุ้นหน้าคุ้นตากันและกำลังจะ comeback ในซีซั่นหน้าด้วยใช่ไหมไซกะหัวขาวจากเรื่องยาริครับกำลังจะมาแล้วใช่ไหมล่ะกำลังจะ comeback แล้วครับซีซั่น3คือเรื่องยาริเนี่ยนะครับก็เป็นเรื่องราวความรักในรั้วโรงเรียนที่สนุกมากเลยครับของพระเอกเด็กนักเรียนสายโดดเดี่ยวไม่มีใครคบครับจริงๆจะบอกว่าไม่มีใครคบได้ไหมคือมันไม่คบใครมากกว่าครับด้วย mindset ที่บิดเบี้ยวนะก็เลยทำตัวแบบว่าเป็น lone wolf ไงครับหมาป่าเดียวดายอยู่แบบไม่คบใครในห้องเรียนอย่างโดดเดี่ยวตอนแรกๆนะตอนแรกๆเท่านั้นแหละที่แบบโดดเดี่ยวหลังๆก็มีคนมารู้จักมากมายแต่ว่าในห้องเรียนตอนที่เขาโดดเดี่ยวเนี่ยมีคนหนึ่งครับที่มีปฏิสัมพันธ์กับพระเอกเสมอนั่นก็คือไซกะจังผู้นี้นี่เองครับเด็กหนุ่มที่ดูแบบดูแล้วไม่น่าใช่เด็กหนุ่มครับคือดูเป็นสาวมากถ้าเกิดเป็นเด็กหนุ่มก็ต้องเป็นเด็กหนุ่มสายเคนั่นแหละแต่งตัวแบบด้วยชุดวอร์มตลอดเวลานะครับเพราะเธอเนี่ยเรียกว่าเธอได้ไหมเป็นเธอแล้วกันนะเธอเป็นสมาชิกชมรมเทนนิสครับจริงๆเป็นประธานชมรมด้วยมั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับเป็นประธานที่คอยแบบแจกความสดใสนะครับเป็น cute item ประจำเรื่องนี้เลยครับพระเอกนี่หลงมากสาวๆจะมาขออะไรสักอย่างนึงนี่ยากจริงๆแต่ถ้าเกิดเป็นเธอคนนี้มาขอแล้วก็จะยอมช่วยอย่างง่ายดายเลยถือว่าเป็นตัวละครที่เอาไว้ผ่อนคลายจากดราม่าของเรื่องยาริได้ดีเลยเพราะว่าหลังๆนี่มันนวดตับซะเหลือเกินมีอย่างนี้ไว้บ้างก็ถือว่าดีครับแล้วก็มาที่คนต่อมาเลยดีกว่านะครับเป็นฮาร์เตอร์คุงจากเรื่องไฮโยเละเนโรโกซังครับสายฮาเลยนะเรื่องนี้คือเรื่องนี้เนี่ยนะครับก็เป็นเรื่องราวของพระเอกครับที่ไปเกี่ยวข้องกับพวกมนุษย์ต่างดาวนี่แหละสัตว์ประหลาดมากมายก่อความวุ่นวายเป็นประจำรอบๆตัวพระเอก feel คล้ายๆกับเรื่อง To Love Ru นะครับแต่ว่าเรื่องนี้จะออกฮามากกว่าไม่ได้เน้น service เหมือนเรื่อง To Love Ru ไงแต่ที่เหมือนกันอีกอย่างหนึ่งก็คือพระเอกของเรื่องเนี่ยเสน่ห์แรงเหมือนกันเลยครับพระเอกเรื่องนี้เสน่ห์แรงเหลือเกินมีหนุ่มๆสาวๆหลายๆหลากหลายเผ่าพันธุ์มาหลงรักครับคือในเรื่องที่มันบอกว่าพระเอกเนี่ยเป็นสเปคของจักรวาลนะครับเสน่ห์แรงเบอร์นั้นเลยเป็นสเปคของจักรวาลฮัตเตอร์คุงเนี่ยก็เป็นหนึ่งในคนที่เข้ามาอยู่ใกล้ชิดพระเอกนะครับมาอาศัยอยู่บ้านเดียวกับพระเอกเรียนโรงเรียนเดียวกันหลงพระเอกมาอยู่ด้วยกันแต่ก็ตามหัวข้อนั่นแหละนะครับถึงจะดูภายนอกแล้วเป็น cute item แต่ว่าภายในนั้นมีหนามแหลมคมที่ไม่อาจจะแตะได้อยู่ครับถึงจะดูเป็นสาวสาวสาวน้อยน่ารักผมทองก็ตามนะแต่มันก็ไม่ใช่ครับคือเป็นผู้ชายไงแต่ไม่เป็นไรหรอกนะเรื่องนี้เพราะว่าในเรื่องก็บอกอยู่แล้วครับว่าความรักในจักรวาลแห่งนี้ไม่จำกัดเพศหรอกนะ สายฮานะครับเรื่องนี้ไม่รู้ตอนหลังว่าจะได้กลายเป็นผู้หญิงจริงๆหรือเปล่านะเพราะว่าเรื่องนีรุโกะเนี่ยอะไรมันก็เกิดขึ้นได้ทั้งนั้นแหละครับอย่าหาเหตุผลกับเรื่องนี้เลยเน้นล้อเรื่องอื่นไปวันๆแล้วก็มาที่แถบคนต่อมาเลยดีกว่านะครับเป็นอุรุชิบาระลูกะหรือว่าลูกาโกะจากเรื่อง Steins;Gate ครับที่ผมรักมากนั่นเองไม่ได้รักลูกาโกะนะครับผมรักเรื่อง Steins;Gate จะบอกว่าไม่ได้รักก็ไม่ได้ครับต้องบอกว่ารักนิดๆแล้วกันคือเรื่อง Steins;Gate เนี่ยก็เป็นเรื่องราวแนวไซไฟวิทยาศาสตร์ข้ามเวลา time travel ที่แสนจะวุ่นวายในเมืองอากิฮาบาระแห่งนี้ครับของเราตัวเอกนี่แหละลูกาโกะนี่ก็เป็นสมาชิกแก๊งของพระเอกนี่แหละนะครับเป็นลูกสาวของศาลเจ้ายานาบายาชิไงศาลเจ้าในอากิฮาบาระแน่นอนว่าเป็นลูกศาลเจ้าเนี่ยมันต้องแบบแต่งตัวด้วยชุดเมโกะดิครับมันเป็นเอกลักษณ์ไงคือดีมากเลยนะครับล่อลวงได้ดีเลยใช่ไหมล่ะเธอคนนี้เนี่ยน่ารักมากแต่ว่าจริงๆแล้วเป็นผู้ชายครับนี่เป็นมุกในเรื่องเลยนะไม่รู้หาเปล่าแต่ว่าเธอคนนี้เนี่ยนะครับจิตใจภายในเนี่ยเธอก็ยังอยากเป็นผู้หญิงอยู่ไงพอแก๊งนี้พัฒนาเครื่องไมโครเวฟมือถือขึ้นมาได้แล้วนะครับเธอก็อยากจะเป็นผู้หญิงไงก็เลยขอส่งข้อความไปบอกแม่ว่าตอนท้องเนี่ยต้องกินหมากเยอะๆนะลูกจะได้เกิดมาเป็นผู้หญิงไงแล้วแม่งกลายเป็นผู้หญิงจริงๆด้วยนะพอเปลี่ยน world line แล้วอ่ะคือมันคือการเปลี่ยนแปลง divergence มากกว่า 1% แน่นอนครับมันมากกว่าการช่วยมายุริให้รอดหรือว่าช่วยคริสให้รอดอีกนะจริงไหมเปลี่ยนเพศนะเว้ยแล้วไม่รู้ด้วยนะว่ากินผักไปเยอะๆมันจะกลายเป็นผู้หญิงจริงหรือเปล่าด้วยแต่ว่าสงสารมากเลยนะครับกลายเป็นผู้หญิงได้อยู่แป๊บเดียวนั่นแหละเพราะพระเอกมันต้องแก้ข้อความที่ส่งไปทั้งหมดไงก็เลยต้องเปลี่ยนกลับมาเป็นสาวดุ้นเหมือนเดิมครับสงสารนะแต่ว่าเป็นผู้ชายก็โอเคครับคือโตมาแล้วหล่อมากนะเท่มากเป็นหนุ่มหล่อหน้าสวยเลยใช่ไหมในภาคซีโร่ครับเอาล่ะมาที่คนต่อมาเลยดีกว่านะครับคนนี้ต้องบอกว่าเป็นหนุ่มน่ารักในตำนานเลยนะครับนั่นก็คือฮิเดโยชิจากเรื่องบากาทูเทสสาวดุ้นในตำนานครับคือเรื่องบากาทูเทสเนี่ยนะครับก็เป็นเรื่องราวแนวรั้วโรงเรียนครับที่มีการแบ่งระดับของห้องเรียนจากความสามารถของนักเรียนนักเรียนเก่งๆก็จะได้อยู่ห้องสูงๆมีชีวิตสุขสบายมีสิทธิพิเศษมากมายส่วนนักเรียนกากๆก็อยู่ห้องกากๆนี่แหละครับคือห้องที่พวกแก๊งพระเอกอยู่เนี่ยห้องจะพังอยู่แล้วครับนั่งเรียงกับพื้นด้วยถ้าเกิดเทียบกับอนิเมะในยุคปัจจุบันก็อารมณ์ประมาณห้องเรียน of the Elite ครับใช่ไหมคล้ายๆกันเลยส่วนฮิเดโยชิเนี่ยนะครับก็อยู่แก๊งเดียวกับพระเอกนี่แหละครับแก๊งห้องรันทดนะครับนั่งเรียงกับพื้นคืออยู่ยากมากจริงนะเห็นสภาพห้องแล้วแบบไม่อยากจะไปเรียนเลยแต่ก็ต้องฟันฝ่ากันไปนะครับเรามีคำว่าเพื่อนไงต้องจริงจังต้องฟันฝ่าเอาชนะทีละห้องทีละห้องเลื่อนระดับไปแต่ก็ไม่ได้จริงจังกันมากหรอกครับเล่นๆกันไงฮิเดโยชินี่ก็สิทธิพิเศษมากมายครับสุดยอดอ่ะแบบมีเพศเป็นของตัวเองเพศฮิเดโยชิมีห้องน้ำเป็นของตัวเองส่วนตัวตลอดเวลาจะไปที่ไหนถ้าเกิดจะต้องเข้าห้องน้ำต้องมีห้องน้ำส่วนตัวทำอะไรก็ดีไปหมดครับดูเรื่องนี้แล้วชอบมากนะชอบความลงตัวของแก๊งพระเอกเนี่ยตบมุกกันฮาดีเอาล่ะมาที่คนต่อมาดีกว่านะครับเป็นสาวดุ้นใหม่ที่เพิ่งฮิตเมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมานี้นี่เองครับแอตโทโฟจากเรื่อง ซีรีส์ Fate นะครับแต่ที่โผล่มาก็คือ Fate ภาคอโพไคฟาใช่ไหมคือเรื่อง Fate Apocrypha เนี่ยนะครับก็จะแตกต่างจาก Fate ซีรีส์ภาคอื่นๆนิดหนึ่งแล้วกันนะครับคือภาคอื่นๆเนี่ยจะเป็นการต่อสู้กันแบบเป็น Battle Royale ใช่ไหมครับ7คนมาฟัดกันแต่ว่าภาคนี้นี่นะครับจะแบบแบ่งทีมไงทีมละ7คนแทนคือ servant เยอะแบบเต็มอิ่มมากนะแบ่งทีมสู้กันเนี่ยมันก็ดูดีนะครับดูสนุกดีตอนแรกคิดว่าจะเป็นแบบทีมเวิร์กกันแต่ที่ไหนได้ก็ไม่ทีมเวิร์กนะครับสุดท้ายก็ฟัดกันมั่วอยู่ดีคือเธอคนนี้เนี่ยก็ถูกอัญเชิญมาในคลาสไรเดอร์ใช่ไหมครับมาอยู่ฝั่งดำเป็นฝั่งที่ดูแล้วน่าจะเป็นทีมนะตอนแรกๆนะครับส่วนเธอก็เป็นตัวละครที่มีคนรักมากเลยใช่ไหมล่ะในภาคนี้ถ้าลองจากโจรก็เป็นเธอเนี่ยแหละแต่ว่าบางคนอาจจะแบบว่ แอตโทโฟโนหนึ่งก็ได้แต่ว่าก็แล้วแต่รสนิยมแล้วกันนะครับผมสีชมพูหน้าตาดูน่ารักน่ารักมันก็ดีครับแล้วก็มาที่คนต่อมาดีกว่านะครับ คนนี้เป็นสาวแทร็บผมทองชิโดมาริยะจากเรื่องมาเรียโฮลิกครับ คือแต่งแล้วดูสวยมากนะคนนี้ไม่มีใครดูออกเลยนะในเรื่อง คือเรื่องมาเรียโฮลิกนี่ก็เป็นสายฮาครับในรั้วโรงเรียนหญิงที่ตอนดูแล้วรู้สึกสนุกมากเลยนะ นางเอกนี่เป็นสาวที่ดูภายนอกแล้วดูสวยมากครับ ตัวสูงหุ่นดีตัดผมสั้น แต่ว่าจริงๆแล้วเป็นโรคแพ้ผู้ชายแถมยังเป็นยูริตัวแม่อีกต่างหาก มาเรียนที่โรงเรียนคุณหนูโรงเรียนหญิงล้วนแห่งนี้ครับ ถึงตอนที่เข้ามาเรียนเนี่ยจะบอกว่าทำตามเพื่อคุณแม่ที่เสียไป แต่ว่าจริงๆแล้วก็อยากจะแบบมาเปิดฮาเลมยูริที่โรงเรียนแห่งนี้ แต่ว่าจะมาเจอกับพระเอกเข้าไงครับ มาเป็น roommate กับพระเอกคือแพ้ผู้ชายพอมาเจอกับพระเอกนี่ก็แบบสนุกนะครับ พระเอกนี่ก็ทำตามคำสั่งเสียเหมือนกันครับ แต่ทำตามพินัยกรรมนะ ว่าให้หลานชายเนี่ยไปเรียนโรงเรียนหญิงล้วน ส่วนหลานสาวไปเรียนโรงเรียนชายล้วน สงสารหลานสาวมากต้องไปอยู่โรงเรียนชายล้วนนี่แหละ พระเอกมาอยู่โรงเรียนหญิงล้วนไม่เท่าไหร่อะครับ และตอนระหว่างเรียนเนี่ยต้องห้ามแพร่งพรายความลับออกไปครับเขาก็เลยแบบพระเอกมันเลยต้องปลอมตัวมาเรียนโรงเรียนแห่งนี้นี่ไง มาเป็น roommate กับนางเอกมันสายฮานะครับ ซึ่งพระเอกมันก็ปลอมตัวเนียนกริบมากทำตัวดีกับทุกคนเลยน่ารักมากครับ เป็นมิตรเป็นคุณหนูหมดเลย ยกเว้นกับนางเอกคนเดียวนี่แหละที่ทำตัวกวนประสาทซะเหลือเกิน ส่วนนางเอกก็บ้าครับตอนที่จำได้ว่าบ้ามาก แต่ว่าเรื่องนี้ส่วนตัวผมชอบน้อง maid มากครับ สายฮาดีนะ maid เนี่ย เอาเรามาที่คนต่อมาดีกว่านะครับ เป็นโปรแกรมเมอร์สายแทร็บครับจิฮิโร่ฟูจิสกิจากเรื่องแดงกะลองปะครับ แน่นอนว่าเรื่องแดงกะลองปะเนี่ยเป็นเรื่องที่เราทุกคนต่างก็คุ้นเคยกันนะ เป็นซีรีส์ที่ดังในระดับหนึ่งนะครับ เป็นเรื่องราวแนว เรื่องลี้ลับ เรื่องลึกลับของเหล่ายอดนักสืบในโรงเรียนรวมคนอัจฉริยะ คือโรงเรียนแห่งนี้นะครับที่เกิดเหตุเนี่ยไม่ใช่โรงเรียนธรรมดาครับ มันเป็นโรงเรียนรวมเหล่าอัจฉริยะ นักเรียนแต่ละคนเนี่ยจะมีความสามารถตามสายของตัวเองครับ ซึ่งเธอผู้นี้เนี่ยก็เป็นอัจฉริยะสายสุดยอดนักเรียนมปลายสายโปรแกรมเมอร์ครับ คือในเรื่องมันชอบใช้คำพูดนี้ไงสุดยอดนักเรียนมปลายเนี่ย ซึ่งเธอเก่งมากนะครับทำ AI Assistant แทนตัวเองได้ดีมากเลย ช่วยไขคดีด้วยนะ ถึงดูภายนอกแล้วจะแบบแต่งตัวเป็นนักเรียนหญิงนะครับ น่ารักน่ารักแต่ว่าก็ตามหัวข้อนั่นแหละนะครับ ย่อมไม่ใช่อยู่แล้วมาอยู่ในเรื่องในแนวนี้ก็ชะตากรรมสุดท้ายก็คงตัวละครแบบนี้ก็คงไม่น่าจะรอดสักเท่าไหร่หรอก แต่ว่าถือว่าทำดีครับ พูดวนไปวนมาแล้วเนี่ยพอพูดนานแล้วมันเริ่มรวนไง แต่ว่ามาที่คนต่อมาดีกว่าครับ เอาเป็นแกสเปอร์คุงจากเรื่อง High School DxD แล้วกันนะครับ เรื่องที่เหล่าท่านชายทุกคนชอบกัน คือเรื่องนี้เนี่ยนะครับ High School DxD เนี่ยก็เป็นแนวแนวไหนอะเป็นแนวฮาเลมในรั้วโรงเรียนที่ service สุดๆแล้วกันนิยามประมาณนี้แล้วกันนะครับ ซึ่งพระเอกเนี่ยมันเป็นตัวแทนของเราคนดูได้ดีมากครับที่มีความฝันอยากเป็นราชาฮาเลมในสักวันนะครับถือเป็นความฝันที่ดีมากเลยนะไม่ไร้สาระเลย ส่วนแกสเปอร์คุงเนี่ยก็อยู่ในปาร์ตี้เดียวกับพระเอกครับปาร์ตี้ของนางเอกหัวแดงนะคือปาร์ตี้ของพวกปีศาจในเรื่องตอนมันจะแข่งเกมนะครับมันจะแทนสมาชิกด้วยตัวหมากรุกใช่ไหมแกสเปอร์คุงเนี่ยก็จะเป็นตัวบิชอปครับถือว่าเป็นตัวที่สำคัญมากเลยนะบิชอปเนี่ยผมว่าตัวบิชอปนี่มันออกแบบมาได้เจ๋งมากเลยใน chess game นะครับถ้าเกิดมีตัวบิชอปนี่อยู่ในหมากรุกไทยนี่คือคอนเซปต์การเล่นคงเปลี่ยนไปเลยอะจริงไหมคือนอกเรื่องเหลือเกินแกสเปอร์คุงเนี่ยเขาก็เป็นแวมไพร์ครับอย่างที่บอกไปว่าปาร์ตี้พวกนี้มันเป็นปาร์ตี้ของพวกปีศาจไงเป็น แวมไพร์ผู้ชายครับที่แต่งชุดนักเรียนเป็นชุดนักเรียนหญิงนิสัยขี้อาย และก็มีพลังที่สามารถหยุดเวลาได้ครับที่จริงเรียกว่าหยุดการเคลื่อนไหวมากกว่า ซึ่งไอ้พลังหยุดการเคลื่อนไหวหรือว่าหยุดเวลาเนี่ยใช้ได้หลากหลายมากเลยนะครับผมว่าพลังนี้มันเจ๋งมากเห็นได้บ่อยๆในหนังของทางญี่ปุ่นนะครับที่เขาจะใช้หยุดการเคลื่อนไหวของพวกแบบพยาบาลหรือว่านักเรียนอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคือพอคลิปเริ่มนานแล้วก็พูดไปเรื่อยแล้วเนี่ยทีเนี้ยแต่ว่ามาที่คนต่อมาเถอะนะครับเป็นหูแมวอัศวินผู้ชายแต่งหญิงจากเรื่อง Re:Zero ครับนั่นก็คือเฟลิสนั่นเองคือเรื่อง Re:Zero เนี่ยนะครับก็เป็นเรื่องดังอีกแล้วใช่ไหมเคยฮิตเมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมากำลังจะมีภาคใหม่แล้วด้วยเรื่องราวการไล่จีบเอลสาวผมเงินเอมิเลียตันที่ต่างโลกครับซึ่งเฟลิสเนี่ยก็เป็นหูแมวนะครับพูดก็สำเนียงแมวด้วยน่ารักมากเป็นเพื่อนกับพระเอกตอนบทของคุดใช่ไหมหัวเขียวนะครับถ้าจำไม่ผิดนะรู้จักกันตอนนั้นครับหลังจากนั้นก็มีไปแบบ crossover งานไปทำภารกิจร่วมกันบ่อยๆครับในปลายของภาคหนึ่งนะครับถือว่าเป็นอัศวินที่เป็นมิตรกับพระเอกมากเลยนะดูแล้วน่ารักมากไม่น่าเลยนะตอนแต่งชุดไปเวทนี่แบบสีฟ้าดีมากน่ารักมากเอาล่ะมาที่คนต่อมาดีกว่านะครับเป็นพระเอกที่ควบตำแหน่งนางเอกด้วยตัวคนเดียวเลยนั่นก็คือนางฮิสะจากเรื่อง Assassination Classroom ถือว่าเป็นเรื่องที่สนุกมากเลยนะครับเรื่อง Assassination Classroom เนี่ยผมแบบอ่านตั้งแต่สมัยเป็นมังงะแล้วอะพอมาเป็นอนิเมะก็ดีครับสนุกมากแถมยังแบบประทับใจด้วยนะแต่ว่ามาที่พระเอกของเรื่องดีกว่านะครับรีบเถอะเพราะว่าเวลาจะหมดแล้วคือเธอเนี่ยดูเหมือนกับผู้หญิงมากครับตอนเป็นเวอร์ชั่นมังงะเนี่ยผมก็ไม่ได้สนใจไม่ได้ใส่ใจว่าดูเหมือนผู้หญิงอะไรขนาดนั้นนะครับแต่พอมาเป็นเมะแล้วแบบคือมันใช่อะครับดูทรงผมและดูหุ่นดูร่างกายอย่างเงี้ยคือมัน cute มากเลยใช่ไหมล่ะแล้วยิ่งทรงผมเนี่ยนะคือผมสีฟ้าเหมือนไฮยาเตะเลยใช่ไหมล่ะคือมันดูน่ารักนะครับผมสีนี้คือวันนี้ก็ไปแล้วดีกว่าชักนานเกินไปแล้วเจอกันใหม่วันหลังแล้วกันนะครับอย่าลืมกด sub กันด้วยล่ะถ้าเกิดใครยังไม่กดนะบ๊ายบาย